น้อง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 
ค่ะ
รู้จักสวนลุงเบิร์ดไหมครับ
สวนลุงเบิร์ตเหรอคะอยู่ข้างหน้าเนี้ยค่ะพี่
ครับ อ๋อตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะข้างหน้านี้ค่ะ
อ๋อขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าวลุงอ้าว ไม่ใช่นี่รู้จักลุงเบิร์ดไหมครับ
ผมนี่แหละครับลุงเบิร์ต
ฮะ ที่สวยมากเลยมี background ภูเขาสวยงามเชียว
อันนี้แปลงนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับอย่างที่เห็นก็จะมีอยู่8ไร่
ครับ อ๋อ 8ไร่
แล้วก็ฝั่งข้างบนนู้นก็จะเป็นมันสำปะหลัง
บนไหนบนนู้นเหรอ
ครับต่อจากข้าวโพดขึ้นไปข้างบนนู้นเป็นมันสำปะหลัง
อ๋อ
ก็จะมีฝั่งที่เห็นดินฝั่งนู้นนะครับก็จะเตรียมหยอดแล้ว
อ๋อเตรียมหยอด
ใช่ครับ
อ๋อ
แปลงนี้ก็จะเป็น3ล็อกแล้วก็ที่เหลือก็จะอยู่อีกที่หนึ่ง
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของเบิร์ดกี่ไร่นะ
ประมาณ60กว่าไร่
60 กว่าไร่อ๋อแล้วก็จะมีมันสำปะหลัง
ใช่ครับ มีมันสำปะหลังอีก
อีก
ครับ
20 กว่าไร่
ครับ
อ๋อแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่ปลูกตรงเนี้ย
ก็ฝั่งใกล้ๆนี้ก็จะมีฝรั่งกิมจูมีสวนป่า
อ๋อ อ๋อ
นะครับแล้วก็พื้นที่ที่เตรียมปลูกข้าวโพดไว้อีก
โอเค น้องเบิร์ดเรียนจบอะไรมา
จบพฤกษศาสตร์ครับสาขาทวิภาคีไทยอิสราเอล
ที่ ไทยอิสราเอล
ครับ
แล้วก็ไปเห็นบอกว่าไปอบไปอะไรนะฝึกงาน
ฝึกงานใช่
ที่ไหนครับ
ที่ประเทศอิสราเอลครับ
กี่ปีกี่เดือนกี่วัน
ไปฝึก11 เดือนครับ
โอ้เกือบปีเนาะ
เกือบปีเลยครับ
หรอแล้วไปฝึกอะไรยังไงครับที่นั่น
ก็เกี่ยวกับระบบการจัดการฟาร์มครับตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวการผลิต
อืม
ครับดูแลทุกอย่าง
ครับแล้วเกษตรกรที่นู่นกับของเราเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันยังไงไหม
ก็แตกต่างในเรื่องเทคโนโลยีครับ
ครับ
อย่างที่รู้กันคือประเทศอิสราเอลเนี่ยเป็นประเทศทะเลทราย
ครับ
ข้อจำกัดของเขาก็คือเรื่องน้ำ
ครับ
เขาก็จะใช้เป็นระบบน้ำหยด
ครับ
นะครับในการปลูกพืช
พี่ทราบมาว่าที่อิสราเอลเนี่ยเขามีการจัดสรรที่ดินให้เกษตรกรเนี่ยไม่เหมือนกับประเทศไทยมันเป็นยังไงครับ
ใช่ครับ ทางรัฐเนี่ยก็จะจัดสรรที่ดินให้เกษตรกรแต่ละคนไปดูแล นะครับ
เขาแบ่งยังไง
เขาแบ่งเกษตรกรแต่ละคนเนี่ยก็จะได้รับประมาณ10 ดูนัมแล้ว
มันได้เท่ากันอย่างนี้ทุกคนไหม
ทุกคนครับ
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่าเขาเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างหรือเปล่านะครับแต่ตอนที่ผมไปก็จะจำกัดอยู่แค่นี้
อ๋อ ไป เอาไปนานมาแล้ว
ใช่ครับไปนานแล้วประมาณ10 ปีมาแล้ว
โอ้10 ปีแล้ว
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เราไม่รู้แล้วนะ
ใช่
โอ้
ก็อาศัยถามเอากับรุ่นน้องๆที่เขาไปมาแหละครับ
อ๋อแสดงว่ายังมีคนไทยไป
ก็ยังมีรุ่นน้องๆไปอีกเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
หลังรุ่นหลังเราก็ยังมี มีคนที่ไปเนี่ยที่เรารู้จักเนี่ยมีอยู่เยอะไหมที่ไปแล้วกลับมาแล้วไปอีกหลายหลายรุ่นเนี่ย
เขาตอนนี้ก็จะไปรุ่นหนึ่งประมาณ100 คนครับแต่ละปีก็จะไป
ครับ
ไปทุกปี
อืม
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็น
ปีละ100 คน
ใช่เหมือนความร่วมมือกับกรมอาชีวศึกษา
เอา อ๋อเขาเอาเกณฑ์ตรงไหนมาวัดอะเอาคนจากกรมอาชีวะไปอะ
อ๋อก็จะคัดจากนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรทั่วประเทศ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เขาก็จะคัดอีกทีหนึ่ง
ครับ
เป็นมีคุณสมบัติ ตามที่เขาต้องการหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ต้องไปฝึก
อืม คือ อืม
เกี่ยวกับการทำงาน
ครับ
ฝึกที่ประเทศไทยก่
ครับ
อนที่จะไปทำงานจริงที่อิสราเอล
เอาไปฝึกงานที่ในประเทศไทยก่อนระยะเวลาเท่าไหร่รู้ไหม
ฝึกเข้าโครงการเนี่ย6 เดือน
6 เดือน
6 เดือนแล้วก็ไปอิสราเอลอีก11 เดือน
11 เดือนโอ้
แล้วก็กลับมาเรียนอีก6 เดือน
โอ้ อีก6 เดือน
ก็ จบหลักสูตร
2 ปี
ใช่ครับอันนี้เป็นหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงก็คือปวสนั่นเอง
เป็นอะไร ปวส
ใช่สาขาพืชศาสตร์ทวิภาคีไทยอิสราเอล
อ๋อครับผม
ครับ
เบิร์ตไอ้นี่ข้าวโพดอะไรครับ
นี่เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับ
อ๋อแล้วเราดูแลเรื่องไอ้ วัชพืชหรือศัตรูพืชยังไง
ก็ตอนปลูกตอนแรกเราก็ฉีดยาควบคุมวัชพืช
อ๋อ
ครับแล้วก็ในเรื่องของศัตรูพืชอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยอย่างที่เห็นคือเขาจะมีศัตรูพืช ประจำเลยของเขาก็คือพวกหนอนกระทู้ครับ
ครับ
เราก็จะทำการฉีดพ่นสารเคมี
ครับ
กำจัดแต่ว่าในการฉีดพ่นสารเคมีเนี่ยผมก็จะประเมิน
ครับ
ว่ามันเสียหายถึงระดับวิกฤต
อืม ครับ
หรือยังอย่างเช่นต้นเนี้ยยังดีอยู่
ครับ
ดูความเสียหายถ้ามันเสียหายมากก็ฉีดพ่นสารเคมี
อืม
ครับ
อืมไอ้แล้วอย่างเงี้ยที่อิสราเอลถ้าเกิดมันมีพวกศัตรูพืชมาอย่างนี้เขาจัดการกันยังไง
ที่อิสราเอลเนี่ยเขาจะมีนักวิชาการเข้าไปดูที่แปลง
ครับ
ถ้าเกิดศัตรูพืชระบาดจนควบคุมไม่ได้เนี่ยเขาก็จะสั่งรื้อทิ้งทั้งแปลงเลยครับ
อ่าฮะ หมดเลย
ใช่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการระบาดไปสู่แปลงอื่นต่อไป
อ๋อ
ครับถ้าเขาสั่งเขาก็ต้องรื้อครับ
เหรอ
ก็ต้องรื้อทิ้ง
แล้วเมืองไทยมันลื้ออย่างนั้นไม่ได้ดิ
ก็ไม่ได้ครับ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่
ร้อนนะเบิร์ตนะ
ใช่ครับ
นี่ คิดถูกไหมเนี่ย ออกมาจากกรมวิชาการเกษตรแล้วมาทำไร่อย่างเงี้ย
ก็คิดถูกแล้วครับ
คิดถูก
ใช่เพราะว่ามาดูแลแทนพ่อแม่
มัน
ถ้าผมไม่กลับมาทำก็ไม่มีใครทำอยู่ดี
อ๋อ เออตรงเนี้ยคือเมื่อที่เราไปอบรมที่ อิสราเอลเนี่ยเห็นเขาสอนเรื่องทำน้ำหยดใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้ทำไหม
ตรงนี้จะทำในช่วงฤดูแล้งครับ
อืม
ตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็อาศัยฝน
อ๋อไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นครับ ยังไงหน้าฝนฝนก็ตกครับ
แล้วถ้ามันหน้าแล้งอ่ะ
หน้าแล้งเราก็ต้องใช้ระบบน้ำหยดมาช่วย
อืมแล้วเห็นบอกมันไปดูมันกันไหม
ได้ครับ
ไปดูมันสำปะหลังกัน
ได้
ไปครับ แล้วนอกจากไอ้น้ำหยดแล้ว รอฟ้าประทานมาพระพิรุณประทานมาเนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกไหม
ครับ ก็มีที่แปลงนี้เนี่ยมันจะเป็นทางน้ำไหลมาจากภูเขาครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องรีบปลูก
ทางน้ำไหล อ๋อ อ๋อ
เพื่อที่จะให้ต้นเขาเนี่ยโตพอที่จะต้านทานกับน้ำได้
อ๋อ
เพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ได้ไหลมาราบเลยเขาก็จะค่อยๆมาเอ่อขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
ไม่ถึงกับรุนแรงมากเหมือนตามภาคเหนือ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรีบปลูกเพื่อให้ต้นเขาโต
อืม
แต่ถ้าเราไปปลูกในช่วงที่ ฤดูกาลปกติเนี่ยต้นเขายังเล็กอยู่แล้วเกิดน้ำไหลพัดตะกอนดินมาทับเนี่ยก็จะเสียหายอีก
แล้วไอ้น้ำที่ไหลมาจากภูเขานี่มันไปรวมอยู่ที่ไหนหมดอ่ะ
มันจะเป็นทางน้ำไหลผ่านผมก็เลย ข้างๆทางน้ำไหลผ่านเนี่ยผมก็ขุดสระไว้เพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้กับ
เป็น
ระบบน้ำหยดในหน้าแล้ง
อ๋อเป็นสต็อกไว้อีก
ใช่ครับ
อ๋อเบิร์ดปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กี่ไร่
ประมาณ60กว่าไร่
แล้วไอ้มันเนี่ย
20กว่าไร่ครับ
แล้วมันถัวเฉลี่ยเรื่องรายได้เป็นไง
รายได้ก็พอๆกันแต่ว่าถ้ามาหักลบเรื่องรายจ่ายแล้วเนี่ยข้าวโพดจะเหลือเยอะกว่า
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า ในการทำข้าวโพดเนี่ยผมมีเครื่องมือทำเองทุกอย่าง ผมทำได้หมดทุกอย่างไง
อ๋อ แต่มันนะมันไม่มี
แต่มันไม่มีเครื่องมืออะไรเลยเราจ้างเขาทั้งนั้นเลย
อ๋อเหรออ๋อ
แล้วรายได้มันก็จะไปอยู่กับค่าจ้างหมด
มันก็ไปอยู่ค่าจ้างอ๋อจุดเด่นของเรื่องการใช้เทคโนโลยีที่เกษตรกรเราควรใช้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วที่ว่าแอบพ่อซื้อจริงไหม
จริงครับ เพราะว่าถ้ารอเขาเขาก็ไม่อนุมัติให้ซื้อสักที
เหรอ
ใช่เขาก็จะบ่นว่าสิ้นเปลืองฟุ่มเฟือยอะไรพวกเนี้ย
แล้ว เป็นเรื่องปกติของเกษตรกร
ใช่ครับ
รุ่นเก่าเนาะถ้าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ซื้อปุ๊บมันก็ใช้ได้ยาวๆนะ
ใช่ ใช่ใช่เราคิดถึงความคุ้มค่ามากกว่า
แล้วตอนนี้พ่อกับแม่ว่าไงบ้าง
ก็โอเคครับยอมรับแล้ว
ยอมรับแล้ว
ใช่เขาก็ใช้เครื่องของผมนี่ครับทุกวันผมก็ไปทำให้เขาอยู่ด้วย
สบายเลย
สบายเลย
โอเค พาพี่ไปดูไอ้ฝรั่งเนี่ยฝรั่งกิมจูกับอะไรนะฝรั่งไต้หวัน
ไส้แดง
ไส้แดงไป
ได้ครับ
ครับ อันนี้ฝรั่งกิมจูตรงเนี้ยมีพื้นที่เท่าไหร่
ตรงนี้มีพื้นที่2ไร่1งานครับ
แล้วบริเวณอื่น
ก็มีสายพันธุ์ไส้แดงอีก1งาน
อ๋อ
ตอนนี้
แล้ว
ครับ
ราคาเป็นไง
ราคาก็ไส้แดงนู้นน่ะ จะขายอยู่ที่โลละ120ถึง 150 บาท
อ่ะ โอ้เยอะนะ
ส่วนกิมจูก็จะขายอยู่ที่โลละ40 บาท
เดือนหนึ่งเนี่ยไอ้สองสายพันธุ์นี่ไม่ว่าจะเป็นกิมจูกับไอ้อะไรนะไต้หวันไส้แดง
ใช่ครับ
ทำรายได้ให้เราเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ที่5,000ถึง7,000 บาท
ต่อเดือนเหรอ
ใช่ครับขึ้นเรื่อย
แล้วตลาดเราไปขายยังไงที่ไหน
ๆเราขายเองครับ
ขายเอง
ใช่
ที่ไหน
ส่งออนไลน์ด้วย
อ่ะ
หน้าเพจ Facebook
เพจ Facebook
เพจสวนลุงเบิร์ต
สวนลุงเบิร์ต
ใช่ครับแล้วก็มี Facebook ส่วนตัวแล้วก็
ครับ
ส่งตามสถานที่ราชการ
เอาแล้วไปขายยังไงสถานที่ราชการ
ใช่ ก็ให้แฟนเอาไปขายครับแฟนไปทำงานก็ให้แฟนเอาไปด้วย
อ๋อแฟนเป็นข้าราชการทำงานอยู่ที่
สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยนาท
อ๋อก็เลยเอาให้แฟนไปจะขายที่นั่น
ใช่เขาก็จะรับออเดอร์มา
เป็น การโปรโมทสวนลุงเบิร์ตไปด้วยในตัว
ใช่ครับ
โอเค
พี่มาสวนผมทั้งทีเดี๋ยวจะหาว่าใจดำ
โอ้โหหลอกกันนี่หว่า
<laughs> ได้เลยครับชิมได้เลย
ไป ชิมได้เลยนะ
ครับกัดได้เลยครับ
ไม่มียา
ไม่มีครับรับประกันแน่นอนด้วยการตรวจวิเคราะห์สารพิษมาแล้ว
โอเคงั้นพี่กินเลยนะ
ใช่ ได้ครับ
หวานกรอบอร่อย สวนลุงเบิร์ต กินซะให้ได้